สบายดีพี่น้องสบายดี อ๋ออากาศดีมื้อนี้ มันสามสามสี่ดีกรี มื้อนี้ลุงพลเกียมเครื่องสิเมื่อเที่ยว ไทยเที่ยวลาวพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ผู้ใดเห็นลุงพลก็ทักทายเด้อพี่น้อง โอ้ยอากาศดีเด้อมื้อนี้เด้อ สวนผักลุงพล ปลูกผักเทียมเต็ม เอ้านกเหลืองมาอย่าง มากินขี้เตือน กินไส้เดือน ตรงงับปูกำลังออกงาม ทรายกินเบิดตัวนับปู เออสบายดีพี่น้อง ลุงพลกำลัง สิเช็คอิน อยู่โทรอนโต airport บินไป สุวรรณภูมิไทยแลนด์พี่น้อง กำลังมาถ่าเช็คอิน สนามบิน airport โทรอนโต มาแล้วบ่นนมาแต่เช้าพุด ตามปกติเขาเปิดประมาณสิบสองโมง ยนออกสามโมงครึ่ง มาแต่เช้าพุดภรรยาลุงพลมันดรอป สิบโมงเช้า นะ ลง สนามบินโทรอนโต แคนาดา ลุงพลกำลังสอบหา เกตขึ้นยนต์พี่น้อง อยู่สนามบิน ย่างไปย่างมา C ten C thirty พูดสี่เธอดีอยู่ สี่เธอดี โอ้ตะกี้ สี่สามสิบ สี่สามสิบเอ็ด โอ้อยู่พี่สี่สามสิบ พี่ทางออกอยู่พี่ โอ้จะได้นำพักผ่อนอยู่นะ ยนออกเป็น สามโมงครึ่ง เฮ้สี่สามสิบ ยนออก แคทรี ฮ่องกง โอ้ ยังไม่ทันมา สามโมงครึ่งเลยนะ หาโล ย่างเรียน โอ้ซื้อน้ำอยู่สนามบินเลยแพงพี่น้อง น้ำเลย ขวดหนึ่ง ห้าดอล ขวดหนึ่งห้าดอล
Board of Reserve and Chopper members to board
หายาเลาะ ยนยังไม่ทันออกเสือ ซื้อของกินอยู่สนามบินโอ้แพงหลาย อ่าเป็นยน เช็คอินเข้ามาแล้วพี่น้อง ที่สนามบิน สนามบินโทรอนโตแคนาดา อาญาหล่อเล็ด ท่านออกสามโมงครึ่ง มีคนเช็คอิน early ไวพวก นาฬิกาขายโรเล็กก็ ขายเครื่องขายของ สนามบินโทรอนโตพี่น้อง ใหญ่ขนาดได้อยู่นี่ ยนต์กำลังมาจอด เครื่องบินมันกำลังมาจอด คนบินสามโมงครึ่งพี่น้อง โอ้ใหญ่ขนาดน้องบัง ใช้บินไปอาหรับ กว้างดี โอ้คันน้ำกำลังลงมา บนนางถายนอยู่ในขักว่ะ กวางดีว่ะ สบายดีพี่น้องสบายดี ลุงพลบินกลับไทยแล้วพี่น้องมื้อนี้ เยี่ยมพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาว บนนางถายนออก กว้างดีเฮ้ยอยู่นี่คักว่ะ สนามบินโทรอนโตพี่น้อง โทรอนโตแคนาดา รถไฟมันเลย หัวมันหลายขนาดนี้ เขาแปลงใหม่เพื่อใหญ่กว่าเก่า คนบินไปฮ่องกงพี่น้อง ฮ่องกงก็ไป ไทยสุวรรณภูมิ โอ้ขับขับขับก็ใหญ่ดีวะ บนเรดาร์มันด้วย มันเป่าหวีดได้ยัง มันออกสามโมงครึ่ง อ่าฐานยนต์อยู่พี่น้อง ยนต์ออกสามโมงครึ่ง มันทันมาอยู่เครื่องบิน
Passengers. Passenger Doherty, passenger
ยังไม่ทันมาอยู่เครื่องบิน
a group of two.
สามโมงครึ่ง
Passenger
เครื่องบินออก
Shenda, Shenda, a group of two.
เออคนถ่ายพี่น้อง
Clover James, Clover James, Mister
บินไป
Gadiri Moganda,
ไปแล้วมันออกแล้ว
Mister Gadiri Moganda. Passenger Ling Miao, Ling Miao, Mister Lo Tian Chen, Mister Lo Tian Chen. Passenger Lo Ying, Lo Ying. Passenger Pu.
อันนี้พี่น้อง โอ้มาฮอดเมืองไทยแล้วมาฮอด สุวรรณภูมิ ฮอดสุวรรณภูมิแล้วพี่น้องฮอดสุวรรณภูมิแล้วสิบินไปประเทศลาวอีก ยาวรอนิด บินยนต์บินเรือเครื่องบินบินไปลาว เอ็ดโมง ครึ่ง ยังได้ถ่ายหลายชั่วโมง โอ้ยักษ์ไง สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้อง โอ้ยใหญ่เลย ลุงพลกำลังจะบินไปเมืองลาวไปประเทศลาว อย่างพี่น้องประเทศลาว สุวรรณภูมิใหญ่เลยพี่น้องเลยนี่ อย่างมันปู๊ใกล้ๆ เป็นแม่นทางออก ไปต่างประเทศ มีสองข้างเลย เฮ็ดโดม โอ้คักตัวเฮ็ดโดมมันเลย บางกอกแอร์เวย์